ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด หลินหวานเออเสนอให้ไปตรวจสอบไปช่วงสี่ทิศ ทำให้เย่เฉินรู้สึกสะกิดใจขึ้นมาทันที แม้เขาไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มีความเกี่ยวข้องใดกับเป่าชวงสี่ทิศ แต่ภายใต้แสงออโรราวันนั้น ปรากฏสวัสดิกเครื่องหมายศาสนาพุทธปรากฏบนท้องฟ้า และปางมือรอยประทับเหล่านั้นมาจากพุทธศาสนาจริงๆ เย่เฉินไม่ข้องเกี่ยวกับพุทธศาสนามากนักนอกจากแม่ชีปลอมขัดขวางเขาครั้งหนึ่งที่อารามชีนอกภูเขาซื้อว่าน เขาแทบไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา ดังนั้น เป่าชวงสี่ทิศจึงน่าสงสัยที่สุด เป่าชวงสี่ทิศเป็นวัตถุวิเศษที่สืบทอดมานับพันปี เป็นผลงานชิ้นเอกที่แท้จริง นอกจากนี้มีอีกสิ่งหนึ่งที่เย่เฉินไม่ได้บอกลินหวานเออ แม้เขาไม่สามารถบอกได้ว่าพลังวิญญาณจำนวนมากที่ถูกดูดไปเกี่ยวข้องกับเป่าชวงสี่ทิศหรือไม่แต่มั่นใจได้ว่าสิ่งนั้นจะต้องอยู่ในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขา หากพลังวิญญาณถูกแหวนดูดซับไป เรื่องนี้ไม่น่ากังวลเกินไป ครั้งหน้าอย่าโดนหลอกลวงเช่นนี้อีก แต่สิ่งนี้ต่างออกไป ด้วยพฤติกรรมของอีกฝ่ายบิดเบือนแสงออโรราส่งข้อมูลเพื่อขุดหลุมขนาดใหญ่ให้กับตัวเอง คาดเดาได้ว่าสิ่งนี้จะต้องมีความคิด หากเป็นสิ่งมีปัญญาซ่อนในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขา น่ากลัวเกินกว่าที่จะคิด ยิ่งกว่านั้นหากเย่เฉินพูดในสิ่งที่คิด เขาจะกลัวว่าอีกฝ่ายจะพบเห็นและตอบสนองออกมา พูดตามตรง หากสิ่งนี้มาจากเป่าชวงสี่ที่จริง เขาต้องพยายามส่งมันกลับไป ดังนั้น เขาพูดกับลินหวานเออ ไม่อยากให้เรื่องชักช้าต่อไป คุณหนูหลินโปรดติดต่อปู่ซุน หากไม่มีปัญหา เราจะไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ ลินหวานเออพยักหน้า โทรหาซุนจือตงทันทีเวลานี้เย่เฉินค่อยตระหนักว่าดึกมากแล้ว โทรหาซุนจือตงตอนนี้อาจส่งผลต่อการพักผ่อนของอีกฝ่าย ท้ายที่สุดเขาเป็นผู้อาวุโส ในใจตนอดไม่ได้ต้องรู้สึกผิด อย่างไรก็ตาม ลินหวานเออกลับไม่คิดเช่นนี้ ผู้เฒ่าเหล่านี้ถูกเธอเลี้ยงดูมาตั้งแต่ยังเด็ก คนเหล่านี้เรียกเธอว่าคุณหนูด้วยความเคารพ เปรียบกับข้ารับใช้ของเธอตลอดชีวิต แม้ลินหวานเออไม่ปฏิบัติต่อเขาเหมือนข้ารับใช้แต่ไม่จำเป็นต้องเกรงใจพวกเขา หลังจากนั้นไม่นาน เสียงแสดงความเคารพของซุนจือตงดังขึ้น คุณหนู นี่ดึกมากแล้ว ไม่ทราบคุณมีเรื่องเร่งด่วนใด ลินหวานเออรับคำคราหนึ่ง พูดว่า คุณชายเย่ต้องการดูเป่าชวงสีทิศ ยิ่งเร็วยิ่งดี ไม่ทราบสะดวกไหม ซุนจือตงคิดอยู่ครู่หนึ่ง พูดว่า สะดวกตอนนี้เป่าชวงสี่ทิศถูกเก็บไว้ในพื้นที่ลับสุดยอดแผนกโบราณวัตถุทางวัฒนธรรม พวกเขาเชิญประมาจารย์ฮวงจุ้ยบางคนมาศึกษาอย่างลับๆ เพื่อดูว่าสามารถใช้งานต่อได้หรือไม่ เรื่องนี้เป็นความลับสุดยอด แต่ไม่เป็นความลับสำหรับคุณเย่ เพราะเขานำสิ่งนี้กลับมามอบให้ประเทศ หลังจากนั้นซุนจือตงพูดว่า เช่นนี้ดีไหมคุณหนู ให้คุณเย่มาเยียนจริงก่อน มาถึงเมื่อไหร่ อยู่ที่ไหนให้บอกมาคำเดียว ฉันจะจัดคนไปรับพาไปที่นั่นโดยตรง ลินหวานเออกล่าวว่า ดี ฉันจะหาเที่ยวบินตอนนี้ จะไปถึงที่นั่นภายในสามชั่วโมง หลังจากวางสายโทรศัพท์ ลินหวานเออถามเย่เฉิน คุณชาย ต้องการให้ฉันจัดเที่ยวบินหรือไม่ ไม่จำเป็น เย่เฉินกล่าวว่า ตระกูลเย่มีเครื่องบินเตรียมพร้อมในจินหลิง พูดจบ เขาพยายามลุกขึ้นเดินไปที่ตู้เซฟหยิบยาเม็ดเสริมสร้างแหล่งกำเนิดออกมาเม็ดหนึ่งอย่างระมัดระวัง แม้ยาเม็ดเดียวไม่เพียงพอเติมเต็มพลังวิญญาณ แต่เย่เฉินไม่เต็มใจจะลงทุนอีกต่อไป เวลานี้เมื่อเห็นยาเม็ดเสริมสร้างแหล่งกำเนิด ต้องรู้สึกปวดเมื่อยไปทั่วร่าง หลังรับประทานยา อาการของเขาดีขึ้นมาก พึมพำอย่างจงใจ ครั้งนี้ฉันเจ็บปวดใจจริงๆ จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมันอีกในอนาคต ลินหวานเออถามว่า คุณชายคิดว่าปัญหาอยู่ที่ตราประทับมือหรือ เย่เฉินกล่าวว่า ฉันไม่รู้ แต่ตราประทับมือต้องเป็นเหยื่อล่อ สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือค้นหาว่าใครเป็นผู้ควบคุมเหยื่อล่อนี้ นอกจากนี้ เย่เฉินหวังจะพบโอกาสส่งเทพแห่งโรคระบาดที่ดูดพลังวิญญาณในร่างของเขาออกไป เย่เฉินโทรมาเตรียมเที่ยวบิน จากนั้นรีบออกจากวิลล่าบนภูเขาพร้อมกับลินหวานเออ โชคดีมีรถสำรองอยู่ที่นี่ ดังนั้นเย่เฉินไม่ต้องให้หงห้าขับไปส่ง เขาขับรถไปสนามบินพร้อมลินหวานเออ ออกเดินทางกลางค่ำคืนบินตรงไปยังเยียนจิง บทที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด หลังจากบินหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เครื่องบินลงจอดที่สนามบินเยียนจิง วันนี้อากาศในเยียนจิงไม่หนาวมากนัก หิมะเริ่มตกตั้งแต่ตอนเย็น จากนั้นตกหนักขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสองฝั่งรันเวย์สนามบินหิมะทับถมหนาเกือบสิบเซนติเมตร แม้บนท้องฟ้ามีหิมะตกหนัก แต่ซุนจือตงมารอที่นี่ด้วยตัวเอง ทันทีที่ทั้งสองลงจากเครื่องบิน เขาเดินไปข้างหน้า พูดว่า คุณหนู คุณเย่ ฉันแจ้งแผนกโบราณวัตถุทางวัฒนธรรมแล้ว พวกเราไปที่นั่นได้ทันที ดี เย่เฉินกล่าวด้วยความเคารพ ปู่ซุน รบกวนคุณแล้ว ซุนจือตงกล่าวว่า คุณเย่เกรงใจเกินไป นี่เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย สำหรับเย่เฉิน ซุนจือตงสำนึกในบุญคุณมาก ไม่ต้องให้ลิ้นหวานเออเอ่ยปาก มาขอความช่วยเหลือด้วยตัวเองเขาจะไม่ปฏิเสธแน่นอน หลังจากนั้นทันที ขบวนรถสามคันขับอย่างรวดเร็วไปชานเมืองเยียนจิง แต่สิ่งที่เย่เฉินคิดไม่ถึงคือ เป่าฉวงสี่ทิศไม่ได้ถูกเก็บไว้ในแผนกโบราณวัตถุทางวัฒนธรรม แต่อยู่ฐานทัพทหารรักษาการบริเวณชานเมืองเยียนจิง สาเหตุเพราะเป่าฉวงสี่ทิศล้ำค่าเกินไป มีค่าเทียบเท่าตราประทับจักรพรรดิฉินซื่อวงตี้ เรียกได้ว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของประเทศจีน นอกจากนี้ยังมีสาเหตุที่เป็นความลับระดับสูงอีกประการหนึ่งคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลือกที่จะเชื่อว่าเป็นจริง ต้องการตรวจสอบว่าเป่าฉวงสี่ทิศสามารถอวยพรโชคชะตาของชาติได้หรือไม่ เมื่อเย่เฉินและลินหวานเออนั่งรถผ่านค่ายทหารมาถึงด้านหน้าอาคารหลัก ซุนจือตงกระซิบกับพวกเขา เป่าฉวงสี่ทิศถูกเก็บไว้ในบังเกอร์ใต้ดิน มีคำสั่งเป่าฉวงสี่ทิศไม่อาจนำออกจากบังเกอร์แม้ครึ่งก้าว ดังนั้น ถ้าคุณต้องการดูมีแต่ลงไปด้านล่างเท่านั้น เย่เฉินพยักหน้า กล่าวว่า ทุกอย่างเป็นไปตามการเตรียมการของคุณ ผู้นำระดับสูงรู้เป่าฉวงสี่ทิศเป็นเย่เฉินส่งกลับมา เมื่อเขาต้องการดูเป่าฉวงสี่ทิศ ทหารรักษาการได้รับคำสั่งไม่จำเป็นต้องตรวจสอบอย่างเคร่งครัด ปล่อยให้พวกเขาเข้าไปในอาคาร เวลานี้ ตัวแทนทหารมาทักทายซุนจือตง พูดด้วยความเคารพ คุณซุน ฉันได้รับมอบหมายให้ติดตามคุณและแขกทั้งสองตลอดการเดินทาง ซุนจือตงพยักหน้า ถามเขาว่า ด้านล่างมีคนไหม มี ตัวแทนกล่าวว่า มีทหารเฝ้าดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปกติจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านมรดกทางวัฒนธรรมและผู้เชี่ยวชาญด้านอภิปรัชญามาทำการวิจัย แต่ตอนนี้พวกเขากลับไปแล้ว จะกลับมาอีกทีตอน เจ็ดโมงเช้า พูดจบ ชายคนนั้นเปิดลิฟต์เพียงตัวเดียวเชิญให้เข้าไป หลังจากเย่เฉินเข้าไปในลิฟต์ เขาพบว่านอกจากชั้นหนึ่ง ลิฟต์ยังมีอีกสามปุ่มคือ บี สาม บี สอง และ บี หนึ่ง ตัวแทนกด บี สาม ลิฟต์เคลื่อนลงอย่างรวดเร็วด้วยความราบรื่นจนกระทั่งหยุดที่ด้านล่าง หลังออกจากลิฟต์ ตัวแทนทหารพาทั้งสามคนไปห้องนิรภัยที่ปิดสนิท ประตูนิรภัยเพียงบานเดียวทำด้วยเหล็กหนา มีช่องระบายอากาศ มีช่องระบายอากาศเพียงสองช่อง ประกอบด้วยรูพรุนขนาดไม่เกินหนึ่งเซนติเมตรจำนวนมาก ด้านนอกประตูมีทหารหลายคนถือปืนพร้อมกระสุน ภารกิจของพวกเขาคือเฝ้าดูอาคารนี้อย่างแน่นหนา ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าหน้าที่เหล่านี้ไม่มีกุญแจหรือรหัสผ่าน ตัวแทนจะเป็นผู้เก็บกุญแจและรหัสผ่าน หากเขาเปิดประตูเข้าไป ทหารเหล่านี้ต้องตามเขาเข้าไปปกป้องเป่าฉวงสี่ทิศอย่างเคร่งครัด ก่อนเปิดประตู เย่เฉินให้ความสนใจทะเลแห่งจิตสำนึกของเขา ก่อนหน้านี้พลังวิญญาณจำนวนมากสูญหายไปเหมือนระเหยไปในอากาศเบาบางในทะเลแห่งจิตสำนึก ทำให้เขาสงสัยว่าสิ่งที่ดูดพลังวิญญาณของเขาน่าจะซ่อนอยู่ในทะเลแห่งจิตสำนึก แต่ตนเองไม่สามารถสังเกตได้ เขาคิดว่าหากสิ่งที่ซ่อนอยู่ในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาเกี่ยวข้องกับเป่าฉวงสี่ทิศจริง เมื่อกลับมาพบเป่าฉวงสี่ทิศอีกครั้ง สิ่งนั้นต้องแสดงความเกี่ยวข้องบางอย่างออกมาแน่นอน เมื่อประตูผ่านการตรวจสอบปรากฏเสียงดังขึ้น ประตูโลหะหนักถูกผลักออกไปด้านนอกช้าๆ ขณะนี้เป่าชวงสี่ทิศถูกวางสงบนิ่งบนแท่นสูงประมาณหนึ่งเมตรกลางห้องนิรภัย เมื่อเย่เฉินก้าวไปหาเป่าชวงสี่ทิศ เขามีความรู้สึกบางเบาเกิดขึ้นในส่วนลึกของจิตสำนึกตนเอง ราวกับมีปลาตัวยักษ์ว่ายวนอย่างระมัดระวัง เคลื่อนไปรอบๆใต้น้ำที่สงบนิ่ง เวลานี้ เย่เฉินเชื่อมั่นมีบางสิ่งไม่รู้จักในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาจริง และสิ่งนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับเป่าชวงสี่ทิศ